สวัสดีครับ จากร้านมุมเครื่องครัวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ขวดซอสนะครับ แต่ขวดซอสอันนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่า จะมีรูสามรูนะครับ เป็นแบบสามรูนะครับ มีสองขนาดนะครับ มีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูปริมาตรนะครับว่า ปริมาตรของตัวเล็กนะครับ ความจุอยู่ที่สิบสองออนซ์นะครับ ความจุอยู่ที่สิบสองออนซ์ปริมาตร ได้อยู่ที่สามร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ ปริมาตรสามร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ขนาดของมันคือ ห้าจุดเก้า ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ นะครับ เซน เราจะมาดูขวดใหญ่นะครับ ขวดใหญ่ได้ ยี่สิบสี่ ออนซ์นะครับ ยี่สิบสี่ ออนซ์ หรือว่า ปริมาตรอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ หกจุดเก้า นะครับ หกจุดเก้า ความสูงอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหก เซนนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ อันนี้เป็นแบบสามรูนะครับ แต่ยังไม่ได้ตัดด้านบนนะครับ ยังไม่ได้ตัด ไม่ตัดด้านบน เราอยากได้รูเล็ก หรือว่าปริมาณซอส หรือปริมาณน้ำที่ออกมาน้อยๆนะครับ เราก็ตัด สูงหน่อย แต่ถ้าเราต้องการปริมาณเยอะเราก็ตัดต่ำลงเรื่อยๆนะครับ รูก็จะกว้างขึ้น ตามที่เราตัด ถ้าเราตัดต่ำปุ๊บ รูจะใหญ่ขึ้น จะได้ปริมาณที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เวลาเลือกซื้อขวดซอสนะครับ อันนี้จะแนะนำเรื่องการซื้อขวดซอสนิดนึงว่า ถ้าเราเลือกขวดซอสที่ดีเกลียวจะเยอะนะครับ จะมีเกลียวเยอะ เพราะว่าเวลาเราบีบ อย่างเช่นของเหลวที่มีความหนืดมาก มันจะ ฝาไม่หลุดออกมานะครับ แต่ถ้าของเหลวที่มีความหนืดน้อยๆ ก็ไม่มีปัญหาครับ สำหรับยี่ห้อนี้ หรือว่าสามรู ยี่ห้อตัวนี้นะครับ ใส่ของหนืดๆได้ครับ อย่างนมข้นหวานก็สามารถใส่ได้ ฝาไม่หลุดออกมาแน่นอนครับ ครับผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ
หากสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ ฝากข้อความไว้ที่ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากร้านมุมเครื่องครัวครับ